มิว-นิษฐาเฉลยเพศลูกแล้วลุ้นภาพอัลตราซาวด์หน้าเหมือนใคร หลังจากเพิ่งออกมาเฉลยไปไม่นานว่าตอนนี้มิว-นิษฐากำลังจะเป็นว่าที่คุณแม่ และสามีอย่างเซนทราพุทธก็จะดูเห่อมากๆ ซึ่งตอนนี้มิวก็ท้องได้สี่เดือนกว่าแล้ว ท้องเริ่มเห็นชัดขึ้น และล่าสุดทั้งคู่ก็ได้ออกมาเฉลยเพศลูกแล้วในช่อง YouTube มิว-นิษฐา โดยทั้งคู่บอกว่าจริงๆ พอจะทราบเพศแล้วจากการตรวจโครโมโซมไปก่อนหน้านี้ ซึ่งมิวก็บอกว่าขอให้ลูกแข็งแรงสมบูรณ์เป็นเด็กมีความสุข ส่วนคุณพ่อนั้นก็พูดติดตลกว่าเป็นเพศอะไรก็ได้ แต่ขอให้หน้าเหมือนแม่ แล้วมิวก็หัวเราะบอกว่าหน้าเหมือนพ่อก็ได้ และเมื่อครบ สิบแปด สัปดาห์ ทั้งคู่ก็ได้ไปโรงพยาบาลเพื่ออัลตราซาวด์ดูเพศลูกกันแบบชัวร์ๆอีกครั้ง ซึ่งตอนนี้เห็นพัฒนาการลูกน้อยในท้องชัดเจน ทั้งแขนขาจมูกโด่งเห็นชัด แถมยังดิ้นตลอด จนคุณแม่แซวว่าลูกน่าจะซนเพราะดิ้นเก่งหลบกล้องตลอด หรือไม่ก็ขี้อาย แล้วก็เฉลยออกมาว่ามิว-นิษฐาได้ลูกคนแรกเป็นลูกสาว เรียกว่าสมใจคุณพ่อมาก และไม่ผิดคาดของใครหลายๆคน ที่เคยทายไว้ว่าช่วงนี้มิวดูสวยขึ้นต้องได้ลูกสาวแน่ๆ ขอขอบคุณภาพ ไอ จี แอท มิวนิษฐา แหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ